มาย่าเบ็ดรอบเสาใส่เบ็ดซ้ำไวา,าวันนนี่นี่<ด>ในลาเครื่องห้างแดงดตัวนี้แม่นถือเบ็ดคันพี่พี่พระเอกเครื่องดำอใส่เงาปลาเก็บตปลาบูนหน่อยนีย่สองแต้มแล้วยังไหลเติมอยูยอ่มินี่รุนกันเงียเงียยังอีกประมาณหาหกหลัง นี่อยูอ่หัวหินก่อนนี่ล่ะขาดขาดลังนะึงถึกนะบ่ห้อยห้อยมีดตัดดูนี่แต่เสียดายบอเมนต์แล้วห้อยทูนี่ห้อยมีดเสือน ยันมันมีคนยามก่อนใส่อยู่นี่ละยังอีกอยูสองลังเนาะอยูนี่นี่ยูนี่ยังสองลังครับอยู่ใต้ผูกกายขึ้นมาเลยพระธนิยาม <c oughs> อุ๊ย้ย <c oughs> ตันต้ตนลงแล้ว มีรุ่นนะกัวกปลาแข่พุ่นปาปลาเสียงเสียงปลาใส่เงื่อขี้กระเดือนหลังนั้นนะอินี่สายเค็งแล้วเต้านี่หลังนี้กลับอยู่หันถ้าเสียนเต่ามา เพิ่งพ้นงานถ,งาางถึงเชียนเตาลงไปยามแต่ <c oughs> <c oughs> อยู่คลองเนาะน,นี่แม่น้ำคลองว่าโดนเล่าโฮโฮโฮเป็นได้บุตรฉันโยนมาพี่ thả lôi biết mi run mi run sai cái nhan thế tàu trên tàu hết lắp nằm vào bài vem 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 a coi bảo vậy ชั<บ>่วบติษัทัวบุติษักัดหางขาดตึกแหนำหัวตอนลุ่มแล้วถือกี่บ้านลฮะใส่จล้างนี่นี่นนะ โดนบ่โดนยูบบ่จะล้างดีแน้ำของของเราลงปดไว้เดี๋ยวบุ่งปุกันจ้ะนี่หลังหนึ่งยู่นี้ใส่ลำตื่นโอ้ยหางขาดบมดนเลยต้องเงียเดือนใส่ไปนี่เงียขี้กระเดือนตึ้งไหม In right ทางล่นี่เคยได้อยู่ตึกยอนตึจกบัดเก่าจนแฮสีแฮอุปโตึกยอนถือก็อีพอเพื่อนแล้วอยู่นี่สูนมันแห้งกวดึงดึงแฮเข่งตึ๊กตึ๊กตึกเราตึกพ้าลงหนีเนี่ยมันเปื้หัวตัวนี้พอพี่อ่ะ เ,เตาเซียนแฮทีจัด,ดเบิงสวยมีของเด้อบอลหนึ่งเด้อมีของบอโดนเศร้าขนาดน,นี้ลงไปเอาปลาครึ่งปุ ของผู้ของอยู่ลุงภูรูปรูปรูปลงเลยน้องจะเบ็ดีเงปย

เ,เก่ามุ่งและยังอยู่ดอนนี้แหละตอนาน่ยังเป็ดสองลัง

nói không thế không thế ú cướp lút cướp lút đâu nhớ kỳ đứa này à tao tôi đang nắp khe luôn á tôi khâu tắt nè เด <but universal movement> <like> ี๋ยวเพิ่มมาแล้วโอเคครับประเครื่องดำมันนี่ปุ่นของเส้นเตาปอมขวดน้ำร้อยองลองอยู่มาย้ำมาย้ำไเบิงดู thừa tàu, thừa cù bò, muốn năm hai thử hayu vô chắc, quên năm tiền lẽ, đi đây ใส่ไหม่จบเลยมอน,นี่เมืนเน่อรุ่นแล้วมีแต่ไปห้าสิไปหาเซมองไว้อ๋อหากินข้าวดอนได้มอนี่โอ้สมบูรณ์ย่นี่จะปแค่ตัวนึงเครื่งดำซองเครื่องแดงอีกตัวนึงเครื่องแดงน้อย